สวัสดีครับเช้านี้นะครับ ไร่สิงโตน้ำผึ้งฟาร์มนะครับอำเภอชุมพวงนะครับ คลิปนี้มาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ที่อยากเลี้ยงหมูป่าเป็นอาชีพเสริมนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมีใจนะครับ มีใจในการที่จะเลี้ยงนะครับ นะฮะเพราะว่ามีใจก็จะนำไปสู่การ เรียนรู้การพัฒนานะครับการต่อยอดให้เราประสบความสำเร็จนะครับ อันดับสองนะครับ ต้องมีความเชื่อนะครับ เชื่อว่าเลี้ยงแล้วเราจะได้อะไรขึ้นมานะครับ ตามหลักความเป็นจริงนะครับ เราลงทุนไป เราย่อมอยากได้กำไรกลับคืนมานะครับไม่ว่าสิ่งไหนก็ตามนะครับ อย่าเลี้ยงตามกระแสนะครับ เราจะเลี้ยงเราต้องศึกษาให้พอมีความรู้นะครับ ในการเลี้ยงนะครับ วิธีการเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นไปถึงการตลาดนะครับเราต้องมีความรู้ความเข้าใจด้วยนะครับ เราเราก็จะรู้และนำไปสู่การพัฒนาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ เลี้ยงนะครับเริ่มต้นเลี้ยงทีละน้อยนะครับ เลี้ยงตัวไหน ดีสายพันธุ์ไหนนะครับ เลี้ยงแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ ทุกอย่างมีคำตอบอยู่ที่เรานะครับ ต้องคิดแล้วต้องลงมือทำนะครับเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาไปนะครับ นะฮะสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เช้านี้ ก็สวัสดีทุกท่าน ฮะ สวัสดีครับ